นี้กำลังอบตัวเหลืองนะครับ น้องพีพีอายุ17 วัน ก็ร้องไห้ 17 วันค่าตัวเหลืองวันนี้ก็คืออยู่ที่ 19 นะคะ ที่เจาะเลือดมา นี้กำลังอยู่ที่ห้องอบ ห้องทารกแรกคลอด ก็จะปิดตาเอาไว้ ตัวใหญ่อยู่นะ โอ้เขาก็จะร้องไปแบบนี้เนาะ
พออยู่ในตู้สักระยะนะคะ ก็ปรับตัวได้แล้วก็นอนนิ่งมากขึ้น อาจจะได้นอนพักไปด้วยเพราะว่าร้องมาตลอดเลย แล้วก็น้ำหนักตอนนี้หนักอยู่ที่ 3,890 กิโลกรัมนั่นเอง การส่องไฟนะคะจะช่วยในเรื่องของ อาการตัวเหลืองทำให้สารเหลืองสารสีเหลืองในร่างกายลดลง เป็นวิธีการรักษานั่นเอง สำหรับใครที่จะ
พีพีครับ
เอาไปตากแดดหรือให้น้ำน้องกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ใช่การรักษาที่ถูกต้อง วิธีที่ถูกต้องก็คือการส่องไฟนั่นเองนะคะ ก็ขอให้พีพีแฮปปี้มากๆนะครับ ไว้เราเจอกันนะ แล้วก็เดี๋ยวมาหมาไปรับกลับบ้านที่โรงพยาบาลนะครับ รักนะครับพีพีคนเก่ง
รักนะคะพีพี